จะทำไส้ระบายแก๊สก่อนนะครับ ตัดเหล็ก 4x4 ยาว 1 เมตร 1 ท่อน ก็ ติด 1x1 นิ้ว 1 เส้นนะครับ ยาว 75 เซน แล้วก็เหล็ก สำหรับเชื่อมระหว่าง 1 นิ้วกับ 4 นิ้วนี้อีก 3 ท่อนนะครับ ท่อนละ 5 เซน ห่างจากปลาย 10 เซนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำเหล็กนิ้วคูณนิ้ว มาเชื่อมต่อกับเหล็ก 4x4 นะครับ โดยที่ให้ปลาย ฝั่งหนึ่งเสมอกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะ ไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าปลายทางนี้ก็จะโผล่ขึ้นออกไปนอกถัง ปลายด้านนี้จะโผล่ลงที่ ด้านล่างของถังเผาถ่านนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำปล่องควันนะครับ มา เจาะรูก้นถังนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของก้นถังนะครับ จะเจาะ2รูนะครับ รู 4x4 แล้วก็ อีกรูหนึ่งก็เป็นนิ้วคูณนิ้วนะครับ ให้ 4x4 นี้อยู่ตรงกลาง ก้นถังพอดีนะครับ ยกออก ครับ ยกออกเราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยม2รูป แล้วก็เราจะวัดกรอบในเข้าไปอีก1 เซนนะครับ เพื่อที่ เราจะเจาะด้านในแล้วก็ตีพับ ตัวเล็กด้วย ตัวเล็กนิ้วคูณนิ้วก็ขีดเข้าไป กะเอาก็ได้ ไป
ติดปาดยังไง
พอเราเจาะเสร็จเราก็ใช้ครีมนะครับ ครีมล็อกหรือประแจ เลื่อน ที่เรามีอยู่ บิด ขอบปล่อง ขึ้น เพื่อที่เราจะได้เชื่อมอุกับเหล็ก 4x4
สอง
พอเรา เจาะเสร็จแล้วก็ลองเอามาสวมดูก่อนนะครับ
โอเค
สวมเสร็จ เราก็ค้อนตีให้มันสนิทแล้วก็เชื่อม เราเจาะก้นเสร็จนะครับเราก็ เอาฝาด้านบนมาไว้ข้างล่างนะครับแล้วเพื่อที่จะมาร์กตำแหน่งปล่องควันให้มันตรงกันนะครับ แล้วขีด เสร็จแล้วเราก็ยก เอาฝาขึ้นมาข้างบนเพื่อที่จะเจาะรูข้างบนนะครับ ทีนี้เราจะเจาะฝา หลังจากที่เรามาร์กเสร็จเราก็จะเจาะฝาบน พอเราเจาะฝาบนเสร็จนะครับ เราก็เอาเหล็ก 4x4 เสียบลงไป แล้วก็เอา ฝามาล็อกนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวล็อกฝามาล็อกเลยนะครับ ล็อกเสร็จเราก็จะเชื่อม ก้นถังก่อน ก็อย่าลืมนะครับก่อนที่เราจะเอาไปเผาถ่านเราจะต้องเผาถังก่อนนะครับ เพื่อที่จะเผา สารเคมีที่อยู่ในถัง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเป็นสารเคมีอะไร เราต้องเผาถังเปล่า ให้สารเคมีแห้งหมดก่อนนะครับ บางทีถ้ามันเป็น เชื้อเพลิงมันก็อาจจะทำให้ถังระเบิดได้นะครับก่อนจะนำไปใช้ต้องเผาถังก่อน อันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับ ทีนี้เราก็ลงถังลงนะครับ นอนลง ตัวนี้ก็จะเป็นก้นถัง ค้อนตีคืนไป ให้เหลืออยู่ประมาณสัก ตีครับให้มันเสมอกับขอบที่เราเหลือไว้ นั่นแหละประมาณนั้นประมาณเซนครึ่งหรือ2 เซนเลยนะครับ โผล่ขึ้นมานิดนึงจะได้เชื่อมง่าย ประมาณ ให้เราจะได้เชื่อมได้ เนี่ยเอาลวดเชื่อมมา อันตัวนี้เป็นก้นถังนะครับ จริงๆแล้วเขาใช้เหล็ก 4x4 นะครับแต่ผมไม่มีเหล็ก 4x4 นะครับผมมีเศษเหล็ก 4x2 นะครับผมก็เลยเอา 4x2 นะมาประกบกัน2ท่อนเพราะเราจะใช้พวกเศษเหล็กที่เรามีอยู่ มาทำนะครับจะได้ไม่ต้องไปซื้อเหล็ก 4x4 นะครับ เอาคีมล็อก ประกบก่อนนะครับ แล้วค้อนตีให้มันสนิทกันก่อนจึงเชื่อมได้ ตีอะไรอีก พอเราเชื่อมก้นถังเสร็จนะครับเราก็พลิกขึ้นเชื่อมเหล็กเส้น เพื่อเป็นตัวค้ำท่อของควัน ไม่ให้ล้มนะครับ วัดลงจาก ขอบถังมาประมาณ5 เซนนะครับ พอเราเชื่อมด้านบนเสร็จนะครับเราก็จะมาเชื่อมเหล็กเส้นใส่ก้นถังกันทรุดอีกนะครับตัวนี้เพื่อเสริมความแข็งแรงเวลาเราเอา ฟืนใส่นะครับนานๆไป มันถังมันจะทะลุแล้วก็ มีเศษเหล็กเส้นเราก็เอามา เชื่อมใส่ กันทรุด มี2เส้นก็ใส่2เส้นนะครับมี3เส้นก็ใส่3เส้นนะครับแล้วแต่ว่าเรามีเศษเหล็กอยู่ครับอันนี้ผมมี เศษเหล็กอยู่หลายเส้นก็ใส่เข้าไป3เส้น4เส้น ครับตอนนี้เราก็เชื่อมเสริมเหล็กเส้น ก้นถังเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะ ตั้งขึ้นให้ดูนะครับ ก็อันเป็นเสร็จนะครับ สำหรับถังเผาถ่าน200ลิตรระบบไร้ควันนะครับ ก็คอยติดตามคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะ ไปเผาต้นขี้เหล็กที่เราตัดทิ้งไว้ประมาณ1เดือนแล้วนะครับ ให้ดูก็คอยติดตามนะครับ